วันนี้นะครับเป็นงานถ่ายทอดเทคโนโลยี ในมันฝรั่งนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือ นำเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการภาคเอกชน แล้วก็บริษัทที่รับซื้อมันฝรั่งนะครับ มาถ่ายทอดให้เกษตรกรเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย วิทยาการต่างๆก้าวหน้าไปไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โดรนในการพ่น มันฝรั่งนะครับ การใช้ สารชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพื่อทำให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพยั่งยืน แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้เกษตรกรได้ปรับปรุงการผลิต ให้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็รวมทั้งต้นทุนการผลิตที่ ควบคุมได้นะครับ ในภาพรวมของมันฝรั่งเนี่ยจริงๆแล้วกำไรสุทธิ ต่อไร่เนี่ยก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ จริงๆใช้เวลาแค่3 เดือน ซึ่งเป็นพืชที่น่าสนใจ แล้วก็ ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังต้องการผลผลิต เป็นปริมาณมากเพราะจริงๆเรายังนำเข้าอีกเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะถ่ายทอดความรู้และก็เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อให้ เกษตรกรที่มีความเหมาะสมโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือนะครับได้มีการปลูกกันมากขึ้นนะครับ จากภาพรวมขอประชาสัมพันธ์ครับ
ไทยอย่างยั่งยืน นิทรรศการวิชาการได้แก่เทคโนโลยีการผลิตมันฝรั่งหมูมันฝรั่งแบบครบวงจร การจัดทำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันฝรั่งนะครับถือว่าเป็น พืชอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญนะครับท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณหน่วยงานกรมวิชาการเกษตรกระทรวง
พัฒนาระบบการปลูกมันฝรั่ง ซึ่งมีผู้เข้ารับการสนใจเป็นอย่างมาก
ภาครัฐและภาคเอกชนเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาเยาวชนผู้สนใจทั่วไป นักเรียน นักศึกษาเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ ได้
ทุกอย่างเลยที่พวกเราก็ตื้นตันใจนะครับในส่วนของกรมวิชาการเกษตร
เช่นเคยนะคะขึ้นกับบริษัท JC ตำแหน่งผู้อำนวยการ
ต้นแม่พันธุ์ไว้สำหรับ cutting ครับ cutting
เอา cutting ตรงนู้นมาได้ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ปลูกประมาณ 45 วัน
ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายบริการสัมพันธ์และรัฐกิจนะคะ สำหรับการเสวนาในวันนี้นะคะเราจะมีเสวนาอยู่ด้วยกัน4ท่านนะคะ
เหลือง80นะครับผม
เกษตรกรท่านใดนะคะหยิบในกระเป๋าของท่านเลยนะคะ
มาแล้วครับผมมาแล้วตัวอย่างนะครับผม มี
งั้นเราจะข้ามเลย
มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราทำร่วมกันนะครับขออนุญาตขยายความในช่วงอันนี้ก็คือ ในเรื่องของ การ ทำ
ยุโรปแล้วก็ในส่วนต่างๆของโลกนะครับ นะ
ร่วมงาน Field Day ของทางกรมวิชาการเกษตรวันนี้นะครับ ผมอยากจะเปิดประเด็นอย่างนี้ครับต่อเนื่องจากที่ท่าน
อันดับสองเอเชียอีก อินเดีย
ขอมอบโอกาสให้กับท่านผอ.ภูรินทร์ โยธิน ผู้อำนวยการสำนัก
<laughs>
ของ
ลองดูว่าได้ไหมส่งให้พี่โอเข้าไปส่งประกวด